ว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วครับผม รถคอก รถตอนเดียว รถซิ่งวิ่งทำกิน เสี่ยยะจัดให้งวดผ่อนถูกๆ 6,900 บาท กับ All New ฉลามบก ปี 2020 ครับพี่น้องครับ มาเดิมๆ สภาพเดิมๆ ก่อนออกเดี๋ยวเสี่ยยะแต่งคอกเพลาลอยเป็นแสน ตู้ทึบเพลาลอยเป็นแสนให้พี่น้อง พี่น้องเลือกมา อยากได้อีหยังไล่เลย ด้านหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนแม็กซิ่งขอบ 18 ให้ครับพี่น้องครับผม ด้านในครับผม กระจกปรับไฟฟ้าไมล์ 40,000 โล อันนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ เกียร์ 6 สปีดครับผมละลอเลย ตะคงตะเข็บเดิมหมดครับ โอ้แน่นแน่นแท่งโอ้ยหมดแท่งดึงเลย ตะคงตะเข็บเดิมหมดครับผม รถบ้านครับ การันตีความสวยความเดิม รถบ่มีประวัติตีลังกงตีลังกาบ่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวเสี่ยยะเปลี่ยนกระทะผ่าเพลาลอย เบิกใหม่ให้ครับผม ด้านล่าง เดี๋ยวใส่โช้คเสริมแหนบให้ครับผม ลูกค้าแจ้งมาสิเอาจักแผ่นสิเอาโช้คจักต้นสิบรรทุกจักตัน 4 ตัน 5 ตัน 6 ตัน แจ้งมา ที่สำคัญตรงนี้เลือกได้จะเอาคอกจะเอาตู้ทึบ แจ้งมาสิเอาขนาดเท่าใดนะครับผม แจ้งเสี่ยยะมา แล้วก็ที่สำคัญ แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้ฟรีลูกค้าเอาไปแล่นทำมาหากิน ถูกกฎหมายแท้แน่นอนบ่ต้องย่านตำรวจจับบ่ต้องย่านตำรวจโบกครับพี่น้องครับ ห้องเครื่องสภาพนิ่งๆ เครื่องดูครับผม ระบบความปลอดภัยโดยเบรก ABS น็อตบ่มีห้อยไขห้อยแกะ แผ่นเพจอยู่ครบ สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบ สวยๆ เดิมๆครับผม กับ All New ฉลามบกปี 2020 ครับพี่น้องอ้าวตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ ราคาขาย 589,000 บาท FC ที่รับชมเสี่ยยะอยู่สิเอารถคอกไปแล่นทำมาหากินนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ผู้ใดเบิงเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube มีลิงก์ได้อยู่กดเข้ามา เอาส่วนลดจองออนไลน์ไป 20,000 บาท เหลือขาย 569,000 บาท ปีแรกรับดอกเบี้ย 0% 2 เดือน พี่น้องผ่อน 6,000 บาท หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา FC มัก FC ชอบ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋ว เดี๋ยวเสี่ยยะสุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้อีกเด้อครับผม แจ๋ว